แค่กอดกันก็พอ ถ้าหากจะขอได้ ถ้าขอได้ ก็ขอแค่นี้ละกัน แค่กอดกันก็พอ ที่เหลือก็ปล่อยฉัน มันเธอกับเราของมัน ไป
สวัสดีครับ วันนี้ก็มานั่งชิล ระเบียงข้างคอนโดนะฮะวันหยุดตรุษจีนนะครับ ก็มาดูคนเล่นน้ำนะครับมาดูคนออกกำลังกายนะครับผม ก็วันสบายๆนะครับ ไม่ต้องออกไปไหน นั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนะฮะ มองวิวมองบรรยากาศ นะฮะ
ฉันไม่ได้เจ็บ
ไปเรื่อยนะครับ
ที่ต้องเป็นห่วงเป็นใย แต่ฉันขาดความอบอุ่น
ไม่ได้มาแอบดูคนเล่นน้ำนะครับ
ทางใจ
แต่ผมชอบนั่งตรงระเบียงไง นั่งดูวิวนั่งดูบรรยากาศอะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ย
แค่กอดกันก็พอ ถ้าหากจะขอได้
นะฮะ
ถ้าขอได้ ก็ขอแค่นี้ละกันแค่กอดกันก็พอ
มันช่วงค่ำแล้วไง นั่งฟังเพลงไปนะฮะ
ที่เหลือก็ปล่อยฉัน มันเธอมันทางของมัน
เวลาเย็นๆเราจะคิดอะไรได้เยอะเวลาอยู่คนเดียว
แค่กอดกันก็พอ ถ้าหากจะขอได้ ถ้าขอได้ ก็ขอแค่นี้ละกันแค่กอดกันก็พอ ฉันขอเธอแค่นั้น ที่เหลือก็เรื่องของมัน หัวใจ
เวลาอยู่คนเดียวเราจะคิดได้ว่า ที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้าง เรามองข้าม อะไรไปหรือเปล่านะฮะ อยู่คนเดียวจะช่วยสอนให้เราตระหนักว่า ที่ผ่านมาเราทำถูกหรือยัง เราไม่ต้องโทษใครหรอกฮะเราโทษตัวเอง เราตัวเองเป็นบทเรียนนะฮะ อายุมากขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะผมทำเรื่องผิดพลาดมาเยอะ นะฮะ มีครอบครัวครอบครัวก็ พังทลายมาก่อน ปัจจุบันนี้ก็พยายามคิดว่า เราจะทำอะไรนะฮะ ตกเย็นมาผมนั่งคนเดียวผมก็นั่งคิดนั่งดื่มนั่งอะไรเงี้ย มันก็ดีนะฮะดี เราสอนใครไม่ได้หรอกเราสอนตัวเองดีกว่านะฮะ ผมไม่ได้มาสอนใครนะฮะแค่อยากจะบอกความรู้สึกของตัวเอง นะครับ เอาตัวเองเป็นบทเรียน เอาตัวเองเป็นคุณครู เป็นดีที่สุด เชื่อผม ก็คืออายุเรามากขึ้นขนาดเนี้ย30กว่าเข้าเลข40อะ เรื่อง Puppy Love เลิกคิดได้เลยครับผม เมื่อก่อนอาจจะหยิ่งทะนงในตัวเอง จะคบใครก็ได้ จะจีบใครก็ได้ มีเงินมีรถ ทำได้ทุกอย่าง วันไหนที่เราไม่เหลือใครนะฮะ วันไหนที่เราป่วย วันไหนที่เราแบบขาดคนดูแล จะรู้เลยวันนั้นน่ะ คนที่อยู่ข้างเราคือครอบครัวนะฮะ ผมมองข้ามมาหลายสิ่งหลายอย่างละ วันนี้ก็ต้อง คิดใหม่ ทบทวนใหม่ ก็แค่อยากฝากให้คิดนะฮะ ฝากไว้คิดกับพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะครับ นั่งดื่มอะไรเย็นๆด้วยกันนะฮะ ดูคนออกกำลังกายว่ายน้ำนะครับ ฝากด้วยนะฮะ ช่อง เอฟ วุฒิไกรซิกเนเจอร์นะฮะ อยากให้ไปทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวไปให้ดูนะครับ ก็มีข้อคิดบ้างนะฮะ ฝากไว้ให้คิดนะครับ รักทุกคน รักเสมอนะฮะ อดีตเป็นบทเรียน และจะจดจำมันไว้พัฒนาต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย